วันนี้เจ๊จะพาไปชมบอนสีตัวเทพกลางสวนทุเรียนจันทบุรีกันค่ะ Bon's Story
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่ท่ามกลางสวนทุเรียนนะคะ ที่จังหวัดจันทบุรี นี่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้เราไม่ได้วันนี้เราไม่ได้พามาชมสวนทุเรียนนะคะ เพราะว่าตอนนี้สวนทุเรียนอยู่ในช่วงที่กำลังบำรุงต้นนะคะ แล้วก็เตรียมให้เขา เอ่อออกดอกออกผลนะคะ แต่วันนี้ที่พามาก็คือ จะพามาชมบอนค่ะ บอนสีตัวเทพๆนะคะ อยู่ในสวนทุเรียนแห่งนี้ค่ะ เดี๋ยวไปชมกันทางนู้นนะคะ จะมีเอ่อซุ้มบอนอยู่ นี่ค่ะ พาชมนะคะ ซุ้มบอนในสวนทุเรียน จันทบุรี นู่นค่ะ คนนู้นค่ะ เจ้าของสวนค่ะ นี่ค่ะ ขอชมบอนตัวเทพหน่อยนะคะ มีตัวไหนบ้าง
มันตัวเทพตัวเทพก็มีดารานพรัตน์หนึ่ง
นี่ค่ะ ตัวนี้ใช่ไหมคะ ดารานพรัตน์
อืมตอนนี้
โอ้โหสวยมาก
กระแสกำลังดีเลย
อือหือ
อันนี้
ถ้ากระถางนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
โหตอนนี้น่าจะสองหมื่นแล้วมั้งฮะตอนนี้
สองหมื่นเลยนะคะ ตอนนี้ แต่หายากใช่ไหมคะตอนนี้
ใช่หายากหายากแพงราคาสูง
ไม่ค่อยมีใครอยากปล่อย อืม
อันนี้อักษรสวรรค์
ตัวไหนคะ
นี่อักษรสวรรค์
อันนี้อับสรสวรรค์ โอ้โหอันนี้ใบแดงมากเลยนะคะ ชึบ
ตอนนี้ชายชนป้ายสวย
ชายชนอันนี้ชายชนจังหวัดจันทร์นี่ขึ้นชื่อเลยนะคะ แดงมาก นี่ โอ้ตัวนี้ใบนี้ก็สวยค่ะ
ๆอันนั้นพญานาคราช
พญานาคราช
กำลัง กำลังกำลังจะเริ่มมา
กำลังจะเริ่มมานะคะตอนนี้
อืมข้างล่างงามวงวานสวยมากต้นแม่
โอ้โห อันไหนคะ อันนี้เหรอคะ
อันนี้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 งามวงวาน
นี่นี่ อ๋อ อันนี้งามวงวาน ตัวเทพๆทั้งนั้นเลยนะคะ อยู่ในซุ้มนี้ อันนี้เราต้องใส่ตู้อบตลอดไหมคะ
ใช่อันนี้ไม้ไม้เลี้ยงตู้
ไม้เลี้ยงตู้นะคะ
มันป้องกันหลายอย่างแมลงฝนลม
อืม อืม
อันนี้จะเป็นหนุมานอมพระพาก็กำลังสวย
อืม โอ้โหใบใหญ่มากค่ะ
แต่เต็มฟอร์มแล้ว
เราแอบเห็นบอนกระดาษด่างด้วย
ส่วนตู้นี้ก็จะเป็นตู้เพาะลูกไม้เล็กๆมี
อ๋อ อันนี้ก็จะมีแยก อันนี้อะไรนะคะนี่ นี่นี่ตัวนี้
อันนี้เจ้าจักรพรรดิ
เจ้าจักรพรรดินะคะ นี่ก็คือตัวเทพอีกตัวหนึ่งเนาะ
ใช่
เจ้าจักรพรรดิ แล้วอันนี้คะ
อันนั้นเศรษฐีพันล้าน
โอ้โห อันนี้ด่างสวยมากเลย มีฮาร์ปแบบ ฮาร์ปเกือบทุกใบเลย อ่า อันนี้เป็นบอนเศรษฐีพันล้านนะคะ
ใช่
ก็คือความพิเศษของพันธุ์นี้ก็คือเขาจะเป็นบอนใบด่างใช่ไหมคะ
ใช่ใบด่างใบด่าง
อ่า ลักษณะพิเศษของเขาก็คือยังไงบ้างคะ
คือมันลักษณะนี้คือเขาจะเป็นบอนที่แบบว่ามีเอกลักษณ์เลยนะที่ใบที่ใบ
อ่าค่ะ
แบบใบแต่ละใบเขาจะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
จึงเป็นที่นิยมและเป็นที่ตามหาของคนเล่นบอน
อืม
ราคาตอนนี้ก็สูงมาก
ก็คือถ้าอย่างใบเนี้ยเขาเรียกอันนี้คือด่างขาวใช่ไหมคะ
ใช่ด่างขาว
ถ้าอันนี้ก็คือเขาเรียกด่างอะไรคะ
อันนี้เขาเรียกว่าอันเนี้ยเขาจะเรียกว่าวากิวเหมือนมันเปรียบเสมือนเนื้อที่แทรกมันอยู่อะมันก็เปรียบเหมือนบอน
อ๋อเขาถึงเรียกวากิว
ใช่ ลักษณะของเขาถ้าฮาร์ปก็คือเขาจะแบ่งครึ่งสองฝั่งสีไม่เหมือนกัน
อืมค่ะ อ๋อ อันนี้ก็คือมีฮาร์ปสามใบเลยนะคะ
ใช่
แล้วอีกฝั่งก็คือเป็นวากิว ตอนนี้อันนี้เขาเรียกวากิวเนาะ อืม ราคาก็จึงแตกต่างกันด้วยนะคะ เพราะว่าการที่เขาจะได้ลายใบนะคะ ที่สวยงามแบบนี้นะคะ ก็จึงแตกต่างกันที่ราคาด้วยค่ะ ต้นขนาดนี้ราคาประมาณเท่าไหร่นะคะตอนนี้
อืม เห็นเขาก็ซื้อหากันอยู่แล้วแต่ความแล้วแต่ความสวยของลายใบ
อืม
ลายใบสวยๆก็หลายๆหมื่น
โหหลายหมื่นแล้วนะคะ
เพราะตอนนี้ต้นเล็กๆก็ขอซื้อกันเป็นหมื่นแล้วนะ อันนี้เจ็ดสีเพชรเจ็ดสีกำลังเพิ่งจะเริ่มกัดด่างนิดๆหน่อย
อันนี้ เพชรเจ็ดสีนะคะ อันนี้ใบด่างก็คือจะเป็นสีแบบนี้ค่ะ
ๆใช่
อ่า ใบอื่นเขาก็จะเริ่มกัดตามมาเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็
อันนั้นเหลืองกันตนากาพรหมพิมานต้นลูก
เหลืองกันตนา อันนี้พรหมพิมานต้นลูกนะคะ
อันนี้เหลืองสุรีฉาน
ชื่อ เหลืองสุริชาน นี่
ลูกเมืองเกาะเกร็ด
อะไรคะ
นู่น
เนี่ยนะคะจิ๋วๆเนี่ยนะ
ใช่ใช่แล้ว
โอ้โห จิ๋วๆนี่ก็มีคือราคาไปแล้วนะคะ ต้นเล็กๆขนาดนี้ประมาณเท่าไหร่คะ กี่หลัก
เออโหเล็กๆขนาดนี้ก็หลายหลายพันนะฮะหลายหลายหลายพันเลยแหละ
ก็หลายๆพันแล้วนะคะไม่ได้หาง่ายๆเนาะ มันต้องแบบ
ใช่
อยู่ที่ความด่างอะไรด้วย อันนี้ก็สวยนะ
ส่วน
อันนี้อะไรคะ
อันนี้ม่านเมฆ
ม่านเมฆ
ใช่
โอ
วันนี้ก็สวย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 เลย
้ สีสวยมาก
กำลังเต็มฟอร์มส่วนอันนี้กำลังเป็นบอนที่กำลังมาแรงที่สุดเลย
นี่ อันนี้ชื่ออะไรคะ
เศรษฐีสุพรรณ
เศรษฐีสุพรรณ แต่ตอนนี้อยู่ในมือเศรษฐีเมืองจันทร์นะคะ ชื่อว่า มนสวรรค์นะคะ ราคาก็ไปดาวอังคารเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
โอ้โห ในส่วนนี้มีหลายต้นเลยนะคะ ตัวเทพๆนะคะ แต่เราไม่อนุญาตให้เข้ามานะคะ <laughs> สวยมาก มนสวรรค์
นางไหมนางไหม
อันนี้นางไหมก็กำลังเป็นกระแสตอนนี้นะคะ ต้นนี้ก็หลายบาทแล้วนะคะเนี่ยหลายพันแล้วนะคะ
ใช่
ต้นนี้ถึงเป็นลูกไม้นะคะ แต่ก็ สวยเหมือนมีชื่อเลย ไม่แพ้ไม่ไม่ไม่แพ้ต้นที่มีชื่อนะคะ สวยมาก โอ้โห อันนี้มิ่งมหามงคลใบแดงมากค่ะ
ใช่อันนั้นไม้หน่อแยกจากต้นแม่สวยๆมาก
โอ้โห สวยมากๆเลยค่ะ นี่คะ ซุ้มบอนะคะ อยู่ในป่าสวนทุเรียนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้แผนก เตรียมดินนะคะ อันนี้ อันนี้ดินดินที่ดีต้องเป็นดินอะไรคะ
ดินใบก้ามปูค่ะ
ดินผสมใบก้ามปูนะคะ ถึงจะเหมาะกับ บอนสีนะคะ ก็จะให้บอนสีที่สวยนะคะ นี่นะคะก็ เป็นซุ้มบอนนะคะที่อยู่ในสวนทุเรียนนะคะ ช่วงนี้สวนทุเรียนนะคะ ก็ ยังไม่ออกลูกนะคะ อยู่ในช่วงที่กำลังบำรุงต้นอยู่นะคะ เตรียมการมีดอก การมีผล นะคะ ก็เลยนี่ค่ะ เจ้าของสวนเขาก็เลย เลี้ยงบอนค่ะ ช่วงนี้มีความสุขการเลี้ยงบอนนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ นี่ค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็ได้ชมบอนสีตัวเทพสวยๆนะคะ หลากหลายตัวเลยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณแบงค์นะคะ ที่อนุญาตนะคะ ให้เรามาเยี่ยมชมนะคะ แล้วก็ถ่ายทำคลิปวิดีโอนะคะ ให้พวกเราได้ชมกันค่ะ เพราะว่าการชมต้นไม้เนี่ย มันทำให้เรามีความสุขจริงๆเลยใช่ไหมคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ครอบครองเนี่ย แต่แค่ได้เห็นภาพนะคะ ก็ทำให้เรามีความสุขเจริญหูเจริญตาได้ขึ้นมาทันทีเลยค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ แจ๊กก็จะจะพาไปชมสวนอื่นๆนะคะ ในแถบจันทบุรีค่ะ ก็ยังมีหลายสวนเลยค่ะที่เขาเก็บไว้ ค่ะ แล้วแจ๊กก็ขอฝากนะคะ ช่อง YouTube นะคะ Bon's Story เรื่องของบอนนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ กด Subscribe ให้หน่อยนะคะ และสามารถเข้าไปเลือกชมนะคะ บอนสีสวยๆได้ทางแฟนเพจ Facebook ค่ะ Bon's Story เรื่องของบอนค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ Bon's Story